สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ็คพูดแล้วหลักฐานสำคัญแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่ 3 ทุ่มพร้อมเปิดคลิปเสียงยืนยันล่าสุดบังแจ็คได้เผยผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวว่าตนได้รับมือถือของแตงโมนิดาจริงโดยเครื่องดังกล่าวได้มาจากทางนางพนิดาเป็นเวลากว่า1สัปดาห์แล้วและในการส่งมือถือของแตงโมนิดามาให้ตนนั้นไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการโอนเงินซื้อเครื่องแต่อย่างใดพร้อมทั้งยืนยันด้วยการบอกให้ตรวจสอบบัญชีของนางพนิดาได้ซึ่งก่อนหน้านี้ตนไม่ยอมรับว่ามีมือถือแตงโมเนื่องจากตัวเครื่องยังมาไม่ถึงตนเองสำหรับภาพและข้อมูลในเครื่องของแตงโมนิดาเจ้าตัวยืนยันไม่ได้ส่งหลักฐานให้ใครอีกมีเพียงการโทรไปปรึกษากับโม อมีนาจึงมีเพียงนางพนิดาและโม อมีนาเท่านั้นที่รับรู้ส่วนเรื่องของภาพที่ไม่เหมาะสมนั้นทั้งสองคนไม่เห็นด้วยกับการเปิดเผยและได้มีบางช่วงบางตอนที่บังแจ็คได้พูดถึงเรื่องแตงโมว่าตั้งแต่ 21 นาฬิกาแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วพร้อมทั้งยังสามารถกู้ไฟล์คลิปเสียงของแตงโมได้โดยเป็นคลิปเสียงที่แตงโมที่บังแจ็คอ้างว่าแตงโมเป็นคนพูดประมาณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณรู้ไหมเราจะอยู่ตรงนี้เราจะไม่ไปไหนซึ่งคลิปเสียงดังกล่าวบังแจ็คยืนยันว่าเป็นเสียงที่แตงโมแอบอัดไว้ณขณะนั้นไม่ได้อยู่บนเรือแล้วซึ่งเสียงที่บังแจ็คเปิดให้ฟังนั้นโซเชียลบางกลุ่มก็ได้บอกว่าเป็นเสียงคล้ายแตงโมคุยโทรศัพท์กับแฟนซึ่งความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ